สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมอ่ะสองอาทิตย์ เป็นอย่างต่ำเนาะทุกคนอ่าเพิ่งสึกนะครับผม <laughs> คิ้วยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ สึกมาก็ได้สามสี่วันแล้วนะครับผมวันนี้ก็จัดหมูกระทะกันเลยนะครับผม มา อ่ะอยากเล่าเรื่องตอนบวชให้ฟังมากนะฮะทุกคน <laughs> อ่ะเอาเป็นว่า กับหมูก่อนเนาะเดี๋ยวหมูไหม้นะครับผม อ่า นี่ประเดิมกระทะใหม่เลยนะฮะ งานแรกเลยนะเนี่ยกระทะเนี้ย <laughs> ยังให้ยังไม่ทันไหม้หรอกครับผม อึ๊บ เออผมลืมใส่มันหมูเนาะ แต่ก็ทาน้ำมันหมูไปแล้วล่ะ อุ้ยโอ้ไม่เป็นไร จมน้ำไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับลวกไปเลย อ่า อืม ตอนนี้กลิ่นหอมน่ากินมากทุกคน อ่ะใส่หมึกกรอบไปลวกซะหน่อย อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเอาไข่ออกก่อนนะครับผมอาจจะไม่เห็นกันนี่นะฮะหมูนะครับผม อ่ะเมื่อกี้หัวขาดไปนะครับผมก็เลย <laughs> จัดกล้องใหม่นะไม่ได้ถ่ายนานนะครับผม อ่าที่ด้านหลังก็ยังเก็บไม่ดีเลยทุกคนเพราะว่า ใช้จัดงานบวชเนาะด้านหลังนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวทุกคนว่าไม่เห็นกุ้งเลยอ่ะกุ้งไปต้มหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่าไข่มาทำไมนะทุกคนไม่ได้ใส่เลย <laughs> ลืมนะฮะลืมคนเราลืมกันได้นะฮะ อืม โอ้ตอนบวชนี่ มีแต่คนถามนะฮะว่าเจอผีไหมนะครับผม ผมบอกแล้วผมไม่เจอนะฮะ <laughs> เดี๋ยวคนน้ำจิ้มก่อนนะครับผม อืม อืม จิ้มอร่อย มา จัดกันเลยประเดิมชิ้นแรกเลยฮะ อู้ อากาศร้อนๆนั่งกินหมูกระทะร้อนๆเลยทุกคน อืม อืม นี่ไม่ได้ทำเองนะซื้อมานะฮะ เนี่ยหมึกกรอบน่ากินมาก อืม ดูท่าทางจะไม่ได้เล่าเรื่องตอนบวชแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อืม อ่า ผมก็ขึ้นช้า คิ้วก็ขึ้นช้าจังเลยทุกคน <laughs> นี่แบบบวช บวชสิบกว่าวัน นะครับผม อ่า หนวดนี่โกนไปสองรอบแล้วนะฮะ แต่คิ้วยังไม่ได้โกนเลย <laughs> มีหมูไหมเนี่ยฝั่งนู้นอ่ะ ไม่มีแล้ว อ่า ขยับหน่อย ขอขยับก่อนนะครับ อ่า ฝั่งนู้นไม่มีหมูเลย ย่างกินคนเดียวชิวๆนะฮะ อาจารย์ชวนแล้วบอกไม่ว่างนะฮะ มิสเตอร์เกมนะฮะ ที่ไม่โดนผีหลอกนี่ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมิสเตอร์เกมเลยนะฮะ ให้ของดีไปฮะ แบบกุ้งตัวใหญ่มากๆทุกคน เจ้านี้ดูกุ้งเขาสิฮะ เนี่ยตัวใหญ่มาก อู้ วุ้นเส้น บ้านผมเรียกเส้นร้อน <laughs> ไม่ได้ถ่ายนานก็จะเขินๆกล้องหน่อยนะครับผม อืม ผมชอบย่างกระทะแบบนี้มากกว่านะทุกคน รู้สึกว่ามันหอมกว่า หอมกว่ากระทะไฟฟ้านะครับ อืม ไม่ได้กินนาน อร่อยมาก นานของผมนี่นานจริงๆนะ ส่วนมาก อืม ส่วนมากมีแต่เกมไปกินกับสาวนะไม่ชวนเพื่อนหรอกนะฮะ <laughs> อืม อืม แดดร่มแล้วทุกคน นี่กุ้งสุกแล้ว เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน อืม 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 อ่ะในช่วงที่ย่างหมูอยู่ก็แกะกุ้งไปด้วยดีกว่าเนาะ <coughs> เนี่ยวัดที่ผมบวชอยู่อะทุกคน แบบหลวงพ่อเขาเล่าเรื่องผีให้ฟัง มันก็ น่าจะเรื่องจริงนะฮะทุกคน ว่าเรื่องผีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ คนที่บวชรุ่นก่อนผมนะครับผม ไม่ใช่แค่รุ่นก่อนผมนะ รุ่นก่อนหน้านั่นก็เจอนะครับผม ที่กุฏิที่ผมไปอยู่อ่ะ ผมบวชกับลูกพี่ลูกน้องผมสามคนใช่ไหม อ่า แล้วมันจะมีกุฏิอยู่สามกุฏิ อยู่กุฏิละองค์นะครับผม แต่สมัยนู้นอ่ะ รุ่นก่อนผมอ่ะ เขาบวชกันหกคนนะครับผม อยู่กุฏิละสองคนนะฮะ อืม คือคนที่บวชก็พวกเพื่อนๆผมทั้งนั้นแหละฮะที่บวชนะครับ แต่ว่า จะมีอยู่คนนึงอ่ะ เขาได้เลิกศึกใช่ไหมศึกออกไปก่อนนะครับ จะมีอยู่คนนึงต้องอยู่กุฏิคนเดียวใช่ไหม กุฏิคนเดียวนั่นแหละที่เจอนะฮะ เห็นหลวงพ่อเล่าว่าอะไรนะ ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เลื่อนเองได้นะฮะในกุฏินั่นแหละ ตอนแรกผมก็แปลกใจอยู่ทำไมกุฏิที่ผมอยู่ไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้นะฮะ เขาขนออกไปแล้ว <laughs> อยู่มาแบบจนจะสึกแล้วทุกคน เพิ่งรู้ว่าห้องนั้นแหละที่เขาเจอผี <laughs> โอ้กุ้งร้อนมากๆ เด็กวัดก็เจอนะ เจอบ่อยมาก อืม ลมพัดละ รู้สึกเย็นมันฝนจะตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตกนะฮะ อืม เดี๋ยวมานั่งกินขำๆนะฮะ ไม่ขำหรอกกินจริงจังเลยแหละ <laughs> ว่าตั้งแต่เช้านะทุกคน จนตอนเนี้ยสี่โมงครึ่งนะครับผม ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะ อืม อ่า อืม เส้นเส้น อ๋อ หมูเจ้านี้คือนุ่มมากๆเลยอะ ต้องบอกมิสเตอร์เกมมาจัดให้แล้ว หมายถึง หมายถึงหมูกระทะนะ ไม่ใช่เจ้าของร้านนะ <laughs> ไม่ได้เลยค่ะเนี่ย เห็นเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> อืม อืม ที่ผมบอกว่าไม่โดนผีหลอกเพราะมิสเตอร์เกมให้ของดีไป ของดีจริงฮะ ให้ยันท้าวเวสสุวรรณไปแปะหน้าห้องเลยนะฮะ มิสเตอร์เกม <laughs> นี่หมึกกรอบ อร่อยอ่ะ นุ่มเลย โอ้ อืม อ่า อู้นี่ฮะ มาแล้วลมพัดแรงมาก อืม เมื่อกี้จะเล่าอันนี้หลานผมก็เจอนะครับที่บวชด้วยกันนะฮะ อืม แต่หลานผมไม่ได้เจอเป็นตัวนะ เก็บไว้เล่าคลิปหน้าบ้างนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าไม่มีอะไรพูดนะฮะรู้สึก รู้สึกแบบไม่ได้ถ่ายนานเหมือนเริ่มหัดถ่ายใหม่เลยเขินๆกล้องไงไม่รู้ ตอนเข้ามาทำบุญอ่ะตอนกินข้าวอ่ะ อายมากคนนั่งจ้องเต็มศาลา โอ้ ร้อน ใครบอกกินหมูกระทะคนเดียวไม่อร่อยทุกคน อร่อยเหมือนกันนะฮะ แต่สำหรับมิสเตอร์เกมนี่กินหมูกระทะ ถ้าไม่ได้กินกับสาวไม่อร่อยนะฮะคนคนนั้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักคลิปนี้ลงไปปุ๊บโทรมาแล้ว แม่กลับมาถ่ายปุ๊บนินทาปั๊บเลยนะอีก <laughs> นิดนึงเนาะ อืม อืม อ่ะ เอาละครับคลิปนี้ขอจั่วหัวมาแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะมาให้พอได้เห็นหน้าเห็นตาว่าสึกแล้วนะครับผม <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่า มากิน กินไปคุยไปแล้วกันนะสำหรับหมูกระทะวันนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ